เอาจริงแล้วต้องรู้ว่าพ่อกูเป็นใครถึงจะหนาว
เออเดี๋ยวรอพี่หนูติดเครื่องก่อนแป๊บหนึ่ง
พ่อพี่ใหญ่มาก
อ้าวไม่ถามว่าพ่อพี่เป็นอะไร
ถามว่าพ่อพี่ใหญ่มาก
อ้าวแล้วก็แล้วก็หายไปเลย
อะไรวะ
โอ้
ไม่ได้ยิน
อะไรวะ
ผมก็ชงมุกให้แล้วไง
คือ เอาเอาใหม่ไหม
เอาง่ายๆนะ อย่าพูดถึงเรื่องความสามัคคีในการเล่นเกมเลยขนาดคุยกันแม่งยังไม่สามัคคีกันเลย
อยู่ๆแล้วก็ทิ้งแล้วก็
หมายถึงอะไรอีก
อ่า
อะไรนะพี่
เมื่อกี้ว่าอะไรนะ
บือบือบือ
พ่อพี่ใหญ่ พ่อรู้ว่าพ่อเป็นใครจะหนาวใช่ไหม
อ่าอ่าอ่า
แล้วบอกพ่อพี่ใหญ่มากใช่ไหม
อ่า แต่
เออ
อ่า
ไม่รู้ว่าพ่อกูเป็นใคร
อืม จบละจบละ
เออ
ขอโทษ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ขอโทษขอโทษ
บืออีกแล้ว
พ่อกับพี่คุยกันยังพรุ่งนี้เช้าก็คุยกันไม่รู้เรื่อง
เล่นมาสองรอบแล้วเนี่ย
เจ๋เวลาคุยกับเวลาคุยคุยกับอีกรู้เรื่องปะ
อ๋อ
พี่ก็รู้อยู่ จะตีกันทุกวันอยู่แล้วเนี่ย
ไม่ให้พี่เล่น หมายถึงยังไงนะอีก
เออ เอาเคลียร์ดิ
ที่บอกว่า ถ้ารู้ว่าพ่อพี่เป็นใครจะหนาวใช่ไหม
อ่า
อ่า
ที่บอกว่าพ่อพี่ใหญ่ มากใช่ไหม
I got supplies. I got supplies.
ไม่ใช่พ่อพี่ทำโรงน้ำแข็งเฮ้ นี่ต้องอย่างนี้อีกโอ้โหน้องรัก
เอ้าเดี๋ยวมันผิดที่พี่แหละพี่บอกเออทำไมอ่ะพี่เอออกับเขาอ่ะ
อือฮึ แล้วแล้วพี่ก็พี่ก็ปาระเบิดควัน
ตอนแรกถาม
อะไรวะ
พี่แบก็เงียบใช่ไหมก็ทักอ้าว
พี่ อืม อ้าว อยู่ดีก็ทิ้งทิ้งเลย
แล้วพอเล่นรอบสองพี่ครับพี่บอก เออ
พอพอตอนอีกถามพ่อพี่ใหญ่มากใช่ไหมบอกเออแล้วพี่ก็เงียบ จะให้เล่นอะไรต่อวะเนี่ย
ไปไม่ถูกเลย
เห็นนะเพื่อน
เออ
มา sniper โลชั่น
สุดยอดแล้วแก๊งเนี้ยคุยกันไม่เคยรู้เรื่องกันหรอก
เราก็ปูให้แล้ว
อืมทำไมไอจังวะ
โควิด
อืม เดี๋ยวแทงจมูกเลย น่าจะดูดบุหรี่เยอะไป ไปยังไปยัง
ไม่เป็นหรอกไม่ให้ตรวจ
ไปยังไปยังไปเลยไปเลย
อ่าถ้าเป็น ถ้าตรวจ ตรวจขึ้นมาแม่งก็ติดอ่ะเด็ก
อ่าอย่าไปตรวจ
เราจะไปเมืองไอ้นี่นะ ไอ้บล็อกเตอร์บลอมบลอมสเตอร์
I got supplies. I got supplies.
บอมบลากา
อืม เปิดไมค์ไปหนูจะไปเข้าห้องน้ำ
ฮัลโหลเบอร์สอง
ได้ยินได้ยิน
สนิทดี เฮ้ยตรงนู้นประตูเปิดแล้วนะ
Marked a location. Marked a location.
อะไรวะ
เอ็ม โฟร์ เหรอ หรือ ดี พี เอ็ม โฟร์ หรือ ดี พี
เฮ้ยแต่ตรงนู้นมีเวทีนะ
Marked a location. Marked a location.
พี่เบิร์ดต้องบอกว่าหมอมาแล้ว
มีคนเข้าแล้วเนี่ย มีคลา ใช่ใช่ นี่ไง
เฮ้ย
มันอยู่ไอ้ตรงสีสีสีอ่ะ
นี่ก็ขา
ไอ้ซิกไอ้ซิกแนลซิกแนลนำนำไปแล้ว ใจเย็นใจเย็นวัยรุ่นอันตราย
Marked a location. Marked a location.
เอ็ม โฟร์ เกี่ยวระวังตัวนะมีตัวนะ
Watch out! Watch out! Watch out!
เราต้องมาอ้อมมาหัวใจอ่ะ ไม่ดีว่าตรงนี้มันของเก็บหมดแล้ว
Watch out! Watch out!
มีรถนะ เอาแล้วเอาแล้ว เบนเบนอย่าไปเบนอยู่ตรงนี้ก่อน ไม่ต้องไปเดี๋ยว
Marked a vehicle. Marked a vehicle.
มีรถใช่ไหม ไปตรงหัวใจนะ มีคนโดดมา
Marked a location. Marked a location.
อืม บนบ้านนี้เหรอ
Watch out! Watch out!
มาแล้วว่ะ โอ้
Don't give up. Teammates can still recall you. Don't give up. Your teammates can still recall you.
อุ้ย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 
Please recall me.
เดี๋ยว
Recall me.
เย็นเย็น เฮ้ยชะงักทำไมเรา เป็นหาแมวกระเพาะแพะ หัวใจเลย อืม
เจ๊ยังก็เคยปั่นจักรยานเลย
ว้า
เกี่ยวไหม
การขี้เป็น อุปสรรคการยิงมากเลย
Please recall me. Please recall me.
ดีนะยังยิงล้มได้ตัวหนึ่ง
ชุบพี่
I'm recalling a I'm teammate. Recalling a teammate.
นั่งยิงไปเหน็บกินไป
Thanks. Thanks.
เรียบแดง
พอเหน็บกินแค่นั้นแหละหลบไม่ได้ปล่อยนี่ก่อนเพราะจะตก
ตกวัน
เออเหน็บกินอ่ะมันพยุงตัวเองไม่ได้อ่ะ นั่งนานไม่ได้เหน็บกิน
นานไปหน่อย สเกลให้มัน
อ๋อ
Marked a location. Marked a location.
ใจคอแม่งไม่คิดจะให้เราหา ปืนหาอะไรมากกว่านี้เลยเนี่ยรีบบีบจัง
บ้านหลังนี้ว่ะ จะเป็นตายอ่ะ
เบนตาย
ตายทุกหลังอ่ะ
ที่บอกว่าอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆตายทุกหลังอ่ะ
ไง
เก๋ต้องไปบ้านหน้า
ใช่ลงไปบ้านนา
ตัว
ข้างบนวะ
Watch out! Watch out!
โอ้โหเบียด
นู่นนู่นป่าสโมกนู่น
อืมที่มีของ
ป่าสโมกนี้
Marked a location.
ครบไปเลย
Location.
มามาเข้าวงก่อน
มีคนขับบิ๊กฟุตมา ไปแล้วนน
Watch out! Watch out! On my way! On my way!
ก็ฝึก
Marked a location. Marked a location.
อุ้ยอุ้ย
มีตัวอยู่กับเรา
แข็งทั้ง
เออข้าง ขวา
Watch out! Watch out!
ยิงแล้วยิงแล้วยิงแล้ว
ที่เบนจะเบียดเบนจะเบียด
ลบด้วย
Awesome. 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 Awesome.
ไม่มียานะช่วยเหลือตัวเองนะ
อ่า
Awesome. Awesome. Thanks. Thanks. Thanks.
เราต้องเข้า
นี่นี่มาเอายาในนี้ในกล่องเพียบเลย
ตรงไหนอ่ะโอเค
กล่องเนี้ยอยู่ข้างหลังนะพี่
Marked a location. Marked a location.
มียาใหญ่อยู่
เริ่ม
เข้าบ้านนี้แล้วอ่ะ
Watch out! Watch out!
หนูมีโล่อยู่สามอันนะใครยังไม่มีโล่เอาไหม
พี่
ได้โล่มาอยู่แล้ว
โอ้ยเชี่ยอู้เกือบตาย
เป็นตามมานะ จะกลางโล่นะ
อ่า
วงมาแล้วด้วย
ข้างๆเพื่อน
เอารู้ได้ไงวะ
มาแล้วยิงก่อน
บ๊ายบายจับมือกันเถอะ
<laughs> ให้นอนตายคู่ด้วย
โอ้ยไม่นาน ตัวหนึ่งอยู่นอกวงตายแล้วใช่ไหมตายแล้ว
โล่อะ
หนูไม่น่าทันว่ะ
โอ้ขอโทษเก๋
ตัวเดียว
ไม่ทันไม่ทันไม่เป็นไร
ตัวตัวพี่เบิร์ตโอ้โหข้างหลัง
เอ้ย
โอ้โห ได้ที่สอง โอ้โห เฮ้ยเราไอ้นี่แล้ว
นี่ไงเลเวลแล้ว ซิโมโกโล